นิทาน นิทานของครูเจี๊ยบมีชื่อว่า จิงโก้น้อย จิงโก้น้อยเป็นตัวอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะอ่าดูกันเลยนะคะ ลูกแกะตัวหนึ่ง ยืนโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งเว้งว้าง เขาตัวเล็กมาก ยืนเศร้าอยู่ เพราะเขาตามหาแม่ของเขา แม่หนูอยู่ไหน แม่หนูอยู่ไหน หนูจะไปหาแม่ นี่คือลูกแกะที่กำลังโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่นะคะ อืม ไม่ไกลจากทุ่งเว้งว้าง มีแม่จิงโจ้ตัวหนึ่ง มีเพื่อนฝูงเยอะแยะ มีญาติพี่น้องมากมาย และก็มีอาหารเหลือเฟือ เธอดูซึมเศร้าเหงาหงอยเหมือนกัน วันหนึ่ง แม่จิงโจ้ก็แยกตัวออกจากฝูง แล้วกระโดดไปเรื่อยๆ และเธอก็ได้พบกับ พบกับอะไรนะ และเธอก็ได้พบกับลูกแกะตัวหนึ่ง ลูกแกะตัวนั้นเดินเข้ามาหาแม่จิงโจ้แล้วพูดว่า แม่จ๋า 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 ลูกแกะร้อง แม่จิงโจ้เห็นลูกแกะก็เกิดความรักขึ้นมาทันที และแม่จิงโจ้ก็เอาลูกแกะใส่ไปในกระเป๋าหน้าท้องของเธอแม่จิงโจ้เอาลูกแกะใส่ไปในหน้าท้อง และก็กระโดดไปที่ฝูงของเขา และก็ไปอวดเพื่อนๆ ว้าว นี่นี่นี่ ฉันมีลูกแล้วนะ ฉันมีลูกแล้วนะ ลูกแกะเกิดความรักแม่ของเขามากเลย แต่ว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่ลูกแกะกังวล นั่นก็คือ ดูสิคะ ลูกแกะ ลูกจิงโจ้ตัวเป็นยังไงกันคะเหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนกันเลย ลูกแกะก็เลยกังวลว่า ฉันแตกต่างจากตัวอื่นทุกตัวเลย ฉันไม่มีขาที่ยาว ขนของฉันก็เป็นสีขาว ฉันกระโดดไม่ได้ด้วย ส่วนตัวอื่นๆสามารถกระโดดได้หมดเลย เมื่อลูกแกะเกิดความกังวล ลูกแกะจึงฝึกกระโดดทุกวัน กระโดดด้วยขาหน้ากระโดดด้วยขาหลัง อาจเป็นเพราะว่าขาของฉันเล็กเกินไปละมั้ง ลูกแกะคิด เขาจึงพยายามทำมันมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทั้งดึงขายันขาเขาพยายามเหยียดขา แต่ขาของเขาก็ไม่ยาวสักทีนึง จนในที่วันหนึ่งเขาได้เดินทางไปใน เจอบ้านร้างหลังหนึ่ง ลูกแกะและครอบครัว ก็เดินเข้าไปสำรวจในบ้าน เขาเจอโรงเก็บของอยู่ข้างบ้าน เดินเข้าไปดูนะคะ เขาก็เจอกับที่นอนเก่าๆใบหนึ่ง ดูสิว่าเขาจะทำอะไรกับที่นอนใบนั้น เมื่อลูกแกะเจอที่นอน เขาก็ได้แกะที่นอนออกมา เขาเจอสปริง เกิดความคิดขึ้นมาทันที เขาก็เลยเอาสปริงใส่เท้าของเขา แล้วลองกระโดด บึ๋ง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  เขาเอาสปริงใส่ขาของเขาแล้วกระโดดไปมา ชโยชโย เขาดีใจที่ครั้งนี้เขาทำสำเร็จ เขากระโดดออกจากโรงเก็บของ เขากระโดดข้ามรั้ว เขากระโดดข้ามลานบ้าน เขาเพลิดเพลินกับการกระโดด จนไม่ทันสังเกตเห็นว่าแม่เฝ้าดูเขาอยู่ ดูนะคะ แม่จ๋าดูสิ เขาตะโกนเรียกแม่ หนูกระโดดเหมือนแม่เลย แต่ทันใดนั้นเขาก็หันมาสังเกตแม่ของเขา ลูกจ๋าดูแม่สิ เธอตะโกนเรียก แม่มีขนหนานุ่มเหมือนลูกเลยนะจ๊ะ แม่ก็ไปเอาอะไรมาใส่ให้เหมือนกับลูกแกะ เช่นกัน ลูกแกะหยุดกระโดดแล้วมองมาที่แม่อย่างเสียใจ เขาไม่เห็นขนของแม่ เขาไม่เห็น สีน้ำตาลของแม่ และที่แย่ที่สุดก็คือ เขาไม่เห็นกระเป๋าหน้าท้องที่แสนอบอุ่นของแม่เลย เมื่อลูก แกะกับแม่จิงโจ้ได้พูดคุยกันแล้ว แม่ดูไม่เหมือนแม่ของหนูอีกแล้ว เขาก็ร้องไห้ ลูกก็เหมือนกัน ลูกของแม่ ไม่เหมือนกับลูกของแม่อีกแล้ว ลูกแกะก็มองเท้าของเขา และเห็นว่าจริงด้วย สปริงทั้งใหญ่มีปลายแหลมคมไม่มีทางจะลงไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่ได้แน่นอน ลูกแกะรีบดึงสปริงออกจากเท้าทันที แม่ของเขาก็โยนผ้าห่มออกจากตัวทันที แล้วทั้งแม่และลูกก็กลับมาดูเหมือน ตัวเองอีกครั้ง ถอดออกไปหมดแล้วนะคะ ก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกแล้ว ลูกแกะกระโดดกลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่อย่าง มีความสุข นี่เป็นครั้งแรกที่เขาไม่สนใจ อะไรอีก จิงโจ้กับแม่ของเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่ต้องกังวลว่าสีไม่เหมือนกัน ขนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือความสุขของเขา เขาไม่สนอีกแล้ว เขานั้นมีขนหนานุ่ม เขาไม่สนอีกแล้ว เขานั้นกระโดดสูงไม่ได้ เพราะเขามีความสุขเต็มเปี่ยมหัวใจที่ได้เป็นเพียงจิงโจ้น้อยของแม่ อ่า นิทานจิงโจ้น้อยจบแล้วสนุกไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังกันที่โรงเรียนอีกรอบนึงนะคะ